ฝุ่นเยอะหน่อยนะคะ เรากำลังจะส่งลูกค้าแล้ว ทุกคนเป็นชุดโต๊ะไม้พฤกษ์นะคะ อันนี้กว้าง 85 เลย มีม้านั่ง 2 ตัวนะคะ แล้ววันนี้นะคะตูก็มีชุดโต๊ะไม้จามจุรีกับไม้พฤกษ์นะคะ อย่างละตัวเลย เป็นม้านั่ง 2 ตัวเหมือนกันนะคะนี่อันนี้เป็นไม้พฤกษ์นะคะ ทุกคนเอกลักษณ์ของเขาก็คือลายจะถี่นะคะ แล้วก็ลายซี่เล็กนะคะ อย่างที่เห็นนะซี่เล็ก ๆนะคะแล้วก็มีความติดมืดๆนะคะ ติดดำแล้วก็กระพี้จะสีออกเหลืองขาวๆสว่างหน่อยนะคะ ส่วนจามจุรีนะคะ ชุดโต๊ะอันนี้นะคะอันนี้จามจุรีนะทุกคนฝุ่นเยอะหน่อยนะคะ จามจุรีนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะเขาก็จะติดเหลืองนิดนึงนะคะกระพี้ก็จะติดเหลืองเลยเห็นไหมเหลืองน้ำตาลแล้วก็เหลืองนะคะ อันนี้ก็คือไม้จามจุรีค่ะทุกคนนี่ที่ตูนแบบว่าขายอยู่ประจำก็คือจะเป็นชุดโต๊ะไม้จามจุรีนะคะเขาก็จะแตกต่างจากไม้พฤกษ์ด้วยสีแล้วก็ความลายที่มันเป็นซี่หางมากกว่านะคะ แบบนี้เลยนะคะ น้ำหนักก็เบากว่านะคะโต๊ะตัวนี้นะคะ นอกจากจะเป็นม้านั่งสองฝั่งแล้วก็ยังมีลูกนั่งตรงนี้ด้วยนะคะ ทุกคนนี่น่ารักมากเลยนะคะ เอาไว้นั่งในสวนนะคะ น่ารักน่ารักนะ ส่วนใครต้องการที่จะเอาไปตั้งไว้ที่บ้านนะคะ ก็แคปรูปนี้นะคะ แล้วก็ส่งข้อความมาได้เลยนะคะ ไม่ว่าทุกคนจะเห็นในช่องทางไหนนะคะ เพราะว่าคุณลงแบบทุกช่องทางเลยนะคะนี่อันนี้ไม้จามจุรีนะคะ ก็อันนี้เป็นไม้พฤกษ์นะคะฝากชุดโต๊ะไม้จามจุรีกับไม้พฤกษ์ไว้ให้ทุกคนพิจารณาด้วยนะคะ